ว่ามีคนอีกมากมายแล้วโรคนี้ โดยที่เรารู้แล้วเราตกใจว่าเราเป็นโรคพุ่มพวงเนี่ยเรายิ่งศึกษาเรายิ่งศึกษาเพราะเราไปค้นพบว่ามันมันมีเยอะคนที่ป่วยเป็นโรคนี้ทั้งไทยและต่างประเทศมีเยอะมากแล้วมีอาการถ้าเป็นเป็นแบบเรานี่คือไม่ไม่ควรเอาไว้นานเราก็แบ่งปันเราต้องแบ่งปันให้ความรู้นะคะเพราะว่ายาไม่ใช่ทางเลือกไม่ใช่ทางรอด นะคะนะคะการที่เราจะไม่ทรมานคือเราป่วยด้วยแพ้ภูมิตัวเองก็คือโดยธรรมชาตินะคะเหมือนทหารเนี่ยมันรบกับเซลล์ทหารในตัวของเราเนี่ยรบกันเองและของเราเนี่ยสยามนิวต้าเนี่ยคือนิวต้าตัวนี้หรือสารอาหารบำบัดโรคนี้นะคะโภชนะเภสัชของเราเนี่ยนะคะเอ่อช่วยได้อันนี้เราเรามั่นใจและก็ตระหนักเลยว่าต้องเผยแพร่นะคะต้องให้ทุกคนมีความรู้ไว้ก่อนเลยนะคะมีโอกาสแล้วเขาสามารถกินและป้องกันไว้ได้ดีกว่าดีกว่าไปแก้นะคะเราหลายๆคนไม่ได้โชคดีอย่างนี้นะคะมันเจ็บปวดทรมานแล้วแถมเป็นหนี้ด้วยนะคะเป็นโรคเรื้อรังเนี่ยเป็นโรค พุ่มพวงเนี่ย มีแต่เสียกับเสียนะคะหนี้ไม่มีก็มีทุกทุกเคสแทบทุกเคสเลยนะคะก็ฝากไว้เท่านี้เนาะทุกคนมีหัวใจแบ่งปันนิดหน่อยเป็นทูตแบ่งปันความสุข ของบริษัทสยามนิวต้าเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะรักสยามนิวต้าร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะอยู่ที่นี่ที่เดียวที่สุดท้ายนะคะแล้วไม่ได้อยู่คนเดียวจะต้องออกแบ่งปันนะคะบอกเล่านะคะแล้วก็เออค่อยๆหยอดความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับที่มาให้ความเชื่อมั่นกับทุกๆคน นะคะ เนาะเรา
ค่ะ
ก็ทำหน้าที่เราดีที่สุดแล้วนะคะเราภูมิใจมีความสุขมากค่ะทุกวันนี้มีความสุขมากๆได้ร่างใหม่ย้อนวัยย้อนวัยด้วยค่ะย้อนวัย
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ภูมิใจมากๆมหัศจรรย์จริงๆค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เปิดโอกาสมาร่วมรับฟังนะคะ
ค่ะ
มากค่ะ ขอบคุณห้องเล่าข่าวชาวสยามนะคะ
I don't care their opinion on the way we should be. None of them ever really contemplated like we did. If you're essential here.